ค่ะ มื้อนี้มาตามพ่อลี เพิ่นว่าเพิ่นฝันดี เพิ่นว่าเพิ่นเลยอยากเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี เพิ่นว่า มื้อนี้เป็นพื้นบ้านตำลาวฝันยามใดมันมักจะเข้าเลขลาวพัฒนาเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นฝันอีกแล้ว เพิ่นก็เลยอยากเอามาให้ลงช่อง ฝันว่าจั่งใดก็ฝันเกี่ยวกับคนดังคักดังแน่เพิ่นว่าฝันเห็นท่านเรวัตคนดัง คนใหญ่คนโต จะเป็นอายุหรือว่าเป็นพ.ศ. เกิดเพิ่นก็ลองไปติดตามได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
นี่มาตามความฝันพอลลี่เนาะ
ครับ
เพิ่นว่าช่วงนี้มันแปลกอยู่ฝันใช้เล่าดีดีนะครับอาจจะเป็น
เป็นฝันใส่ลาวดี
อาจจะเป็นเกี่ยวกับ เล่าน้ำเนาะ
ฝัน ฝันไอ้เกี่ยวกับลาวฝันงวดนี้ฝันว่าไอ้ เขาเกิดเรื่องอิหยังนี่ล่ะว่าเกี่ยวกับรถไปชนกันตาย เขาเลยว่า ซุมหนึ่งเว้าว่าอั่น ซุมไอ้ที่ว่าชนเขาตาย มันเว้าว่าไอ้ มันบ่มีหลักฐานดอก เพราะว่าหลักฐานอิหยังได้ทำลายเบิดแล้ว แล้วบัดนี้ก็เลยสิไปเว้าความกัน พากันขึ้นรถปิกอัปไปสิเว้าความกัน บัดหนึ่งในนั้นผัดมีอั่นคนดังผู้หนึ่งผัดมีท่านเรวัต เรวัตอั่นอิหยังเกาะกลิ่นเกษรไปนำ
กิน กินเกสร
เพิ่นว่า จะทำยังไง เราไม่มีหลักฐานแล้วจะทำยังไง เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะเป็นคนพูดเอง พูดแบบ หลอกให้เขา คายความลับออกมา
อืม อ่า
อ่า เอาไป ไปฮอด ไปเว้าจั่งใดก็ บ่อันนั้นเอาไปเอามาเพิ่นเลยว่าอ้าว เรากินพากันกินอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปคุย พอเข้าไปคุย เข้าไปคุยแล้ว เอาไปเอามาหลงปากบอกอีหลีว่าเจ้าของ ว่าซุมเจ้าของนี่เป็นผู้ตำเขาอีหลีบัดนี้ ว่าชนเขาอีหลีตายอีหลี เขาเราเลยได้หลักฐานหม้องนั้นมาเพราะเราอัดเสียงออกมา
อืม
แต่ว่าเหตุเกิดนี่ว่ามันคนบ้านป่าหวาย
อืม
คนบ้านป่าหวายเรา อันที่ไปนั่งกินอิหยังอะน่ะไปกินอยู่หม้องเลาะเดินหน้าไอ้ หม้องไอ้เขาซื้ออ้อยแหม
เออเออ
หม้องอันแถวเออแถวหลักสิบเก้า
ร้านน้อย
แล้วบัดนี้เลยคิดว่า โอ้ เบิ่งจั่งหนึ่ง ก็ใกล้ใกล้กันจั่งเดะเนาะ เหตุเกิดแค่นี้หนึ่ง มัน จั่งใดมันเกิดมันก็ต้องเอาเรื่องกันล่ะ เกิดอยู่หม้องหลักสิบเก้าก็ต้องเอาหลักสิบเก้านะ สิคิดว่ามันเป็นเกี่ยวกับ อายุของท่านเรวัตหรือสิแม่นเกี่ยวกับอั่นหม้องหลักสิบเก้าอั่นทางแยกหลักสิบเก้าบ้านเรา
อืม ผมคิดผมคิดอันท่านเรวัตพู้นแหล้ว ก็หลักสิบเก้ามันมันอยู่ร้านน้อยมันบ่แม่นนะ
อืม
มันก็บ่ถือว่าอยู่หลักสิบเก้า
หลักสิบเก้ามันอยู่ศาลาเด้
อยู่ศาลาเด้อันนี้มันอยู่ร้านน้อย
แม่นอยู่แต่ว่าหม้องอั่นไปอยู่นั่น มันบ่มีบ้านคนเดะหม้องนั้น
เออ
มันเป็นนั่งอยู่หม้องเดินแล้วก็ เดินนี่ก็เหลียวเห็นหลักสิบเก้านำอยู่เดะ
อืมก็ได้ก็ลงได้บ่เป็นหยังนะครับอะไรตัวเดียวดอก
นี่ล่ะ คิดว่าหือมันสิเป็นคือจั่งอั่นฝันเห็นบักรถถังนั่นอีก <laughs> มีแต่ตัวแนวหลอกจั่งซั้นเดะ
อืม เออ พอลีเนาะก็เป็นวันที่แปดเนาะ
ครับ
ที่แปด
ลองลองมาเป็นคิดว่าเป็นลาวเนาะพ่อ
แม่นแม่น
อ่านะครับ
อ๋อเป็นตำลาว
เช็คแล้วเนาะ
ตอนฝันเห็นบักรถถังว่านี่เป็นลาวคักๆจั่งใดตีใส่แต่รถถังอย่างเดียวเนาะลืมตีว่าอั่นอั่นสาวส่ำน้อยแล่นนำเจ้าของไปแล่นออกกำลังกายแหมมันเก้าสี่สี่เก้าอยู่บัดใด
อืมวัดวัด วัดตัวใดล่ะ
วัดก็สิมีหันอากาศต่อต่อเรามี
กับอั่นเจ้าของถือกล่องทองเนาะ
โอ้ย เรื่องวัดเนาะ
มันก็เลยไปออกหม้องนั้น
อายุ
แต่ว่างวดนี้มันสิเป็นจั่งใดฝันเกี่ยวกับท่านเรวัตนี่
อืม
เพิ่นก็นั่งรถไปนำอะบัดสิขึ้นรถ
อืม
ไปไปขึ้นรถกันไปน้องขึ้นรถนี่เอิ้นพ่อใหญ่ลีเอิ้นน้องว่านี่วะ
เออแต่พอกี้ว่าอันสถานที่
เดี๋ยวบ่ ฮะ
วัดว่ามันมันตัวอันมันวัดตัวนี้มันกันเด้อ
วัดคิดว่าตัว
ตัวใด
วัดแบบวัฒนธรรมนั่นแหม
ท่อผู้เฒ่าแล้วเราเรียกติ
เออ
เออไม่ก็ได้
แม่นบ่เดี๋ยวเบิ่งในโทรศัพท์ก่อนมันเขียนวัดมันมีหลายมันมีหลายวัดแหม
มันชอเนาะ แม่นอยู่แต่วัดเขาว่าวัดมาหลายเนาะ
มีหลายวัด
มันหลายวัดอยู่
แม่นแม่นอีหลีอะ
วัดมันนำบ้านเราก็
ท่านเรวัตกินเกสร
โดเด็ก ตัวนี้
โอ้
วอแหวนหันอากาศ
ก็ช่างเนาะเพิ่น
ติวัดแบบนี้ติ
วัดช่อช่างเออ
ว่ามีหันอากาศชอช้าง
เออก็
ท่านมีวัดวัดชอช้างซื่อๆอ่า
เออ เออ เรวัตชอช้างอ่านะครับ
อ๋อ
ก็อืม
เออประกาศ
เพิ่นตำแหน่งหัวหลักสิบเก้าเนาะ
แม่น
อ่าก็สิมีส่ำนี้ล่ะ
ตำแหน่งเหตุเกิดอยู่แถวๆใกล้ๆหลักหม้องหลักสิบเก้านั่นล่ะเหตุเกิด
โอเคนะครับ
แต่ว่ามีการชนกันตาย
นี่
อืม
นี่เขียนแล้วกัน
นี่ล่ะก็ส่ำนี้ล่ะ
สามแยกหลักสิบเก้า
สองสี่เก้าแปด
สามแยกหลักสิบเก้ามาไปเว้าความกัน
เอาลองเบิ่งเนาะช่วงนี้พอลี่ฝันใส่ลาวดีดีก็ลองพิสูจน์กันเบิ่งว่าพอลี่เพิ่นจะเริ่มเข้าลาวบ่เนาะอืมก็ถือว่าความฝันเพิ่นเริ่มจะไปลาวอยู่หรือว่าว่าลาวสตาร์ก็เกี่ยวบ้านมันก็เกี่ยวอยู่ดอกมันเป็นอันหนึ่งเก้าสี่กับหัวเก้าเป็นหกกับขึ้นหนึ่งหกก็ถืออยู่
อืม แม่น ครับ
ก็ได้คือกันอยู่เนาะแต่ว่าเขาบ่ได้กลับให้เนาะ
ครับ
อืมๆก็ถือว่าเฮาเพิ่นเว้าเรื่องลาวสตาร์ฟังว่านเพิ่นเลยว่ามื้อนี้มันตกกับลาวพัฒนา
มื้อนี้มีลาวพัฒนาได้เขียนลาวพัฒนากำกับนำเด้มื้อนี้
ทะเบียนรถไม่เห็นบ่ทะเบียนรถพอลี่
บ่เห็นเทิงขับรถเจ้าของเป็นผู้ขับซ้ำเดะ
เออบ่เห็นทะเบียนรถบ่ขับรถยังไป
บ่บ่ ขับรถปิกอัพนั่งนำกันหลายคน
โอ้แต่ว่าบ่รู้ทะเบียนเนาะ
แม่นเจ้าของเป็นผู้ขับขึ้นมาจากนั่นหม้องนั่งกินอิหยังน่ะแล้วก็ขึ้นมาถนนน่ะ
ครับ อ๋อพอบ่รู้ทะเบียนรถก็สิเลยคิดว่าไปเกี่ยวกับท่านเรวัตเนาะก็คืออายุท่านเจ็ดสิบปีเด้อนะครับเกิดพ.ศ. สองสี่เก้าแปดนะครับส่วนตำแหน่ง ตำแหน่งที่ชนกันเนี่ยพอลี่ว่าอยู่ประมาณหลักสิบเก้าเนาะ
ครับเหตุเกิดอยู่ไอ้สามแยกหลักสิบเก้าครับ
คือกิโลกิโลเมตรที่สิบเก้านะครับพอลี่ก็เลยว่าเพิ่ม สิบเก้านำนะครับตัวหนึ่งสำหรับความฝันเลขลาวพัฒนาเด้อเอาเรื่องลงตัวไปตัวลงลงตามลาวลงไปนั่นนะ เออ เดี๋ยวเขาจะสิว่าเลขอิหยัง อืม อืมตำลาวเนาะ อ่ะเป็นตำลาวเด้อนะครับ เดี๋ยวพี่น้องจะงงเนาะนะครับอายุท่านเรวัต นะครับที่ไปเคลียร์คดีให้เนาะก็คืออายุเจ็ดสิบปีเกิดพศสองสี่เก้าแปด เหตุเกิดอยู่บังหลักสิบเก้านะครับกับประมาณนี้สรุปเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
พอลี่คิดทำเนียบบ่ ก็สิประมาณนี้เนาะ
ครับ
เอาให้โชคให้มาน้องพอลี่เนาะห้องกับ ความฝันเพิ่นกับประมาณนี้ล่ะ
มันสิมาลอยแปลกๆคือรถถังว่าเอา เอากล่องทองให้เปิดเบิ่งแหมคือกล่องเปล่าแบบว่าคือมีกล่องเป็นกล่องทองซื่อๆบัดใดมันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเจ้าของมันเก่าเนาะบัดใดเนาะโอ
เออ ของงวดของเล่าคนควันบ่
้ แม่นๆ
ที่ฟอลี่ฟันรถถังกันบ่
พันเกี่ยวกับรถถัง
หมอรวยก็ว่าอยู่ถ้าเบิ่งเด้อมันมันสิดัง
แล้วบัดนี้ ลูกสาวกับสาวซ้ำน้อยไปแล่นนำพ่อใหญ่ลี่แหม
ลอกสีเก่ามาน่ะ
เออโอ้ยเจ้าของก็ไปคิดแต่เรื่องมันคนดัง
ครับ หมอรวยก็ว่าอยู่มันกองมันต้องเป็นสี กองทองเนาะบางคนก็ว่าทองเนื้อเก่า
ยังว่า หั่นล่ะ
แต่สีเก่าได้คือกัน
แม่น
มียิ่งกับผู้เฒ่ากับสีเก่าได้คือกันนะครับเอาก็ลองเบิ่งคือว่าเพิ่นฟันแม่นด้วยแต่ตีบ่ถือซื่อ
ตีบ่ถูกตีบ่ถูก
เอางวดนี้ลองตีสกันเนาะ อืม คือว่าไงรถประสบอุบัติเหตุ แต่ว่าหลักฐานเขาเฮ็ดทำลายไปแล้ว
ครับ
เลยบ่รู้ว่าทะเบียนรถหยังหรือหยังเนาะ เลยไปคดีความไปไปสถานีตำรวจบ่ ไปคุยกัน
บ่ ท่านเรวัตมาหาเลยว่าสิเป็นผู้ไป
ไปคุย
หาหลักฐานให้
อืม ก็เลย ทะเบียนรถบ่มีแต่ว่าเพิ่นอัดเสียงมา
แม่นเพิ่นทำท่าไปคุยแล้วไปอัดเสียง
อืม ครับ
เลยเอาผิดเขาได้
อืมก็คืออายุเจ็ดสิบปีเนาะบ่มีแนวตีเนาะ
ค่ะ
ให้เว้าตัวเกี่ยวกับเพิ่นน่ะคือสองสี่เก้าแปดนะครับแล้วก็
อายุ อายุเพิ่นหลายแล้วติ
อายุเจ็ดสิบปี
อือ เพิ่นยังบ่ทันเฒ่าเลยเนาะอืม
อืม เช็คไว้แล้วนะครับประมาณนี้เราเบิ่งวันเกิดให้ เบิ่งวันเกิดนำหาพี่น้องถาม
ทำงาน
ประวัติท่านเรวัตกลิ่นเกษร เจ็ดสิบปีเกิดวันที่สิบกุมภาพันธ์เด้อนะครับ อืมครับเกิดวันที่สิบกุมภาพันธ์ อายุเจ็ดสิบปีเด้อนะครับ ฉายามือปราบขุนดงว่าซั่นนะครับ เอาก็ประมาณนี้แหละสำหรับความฝันตามล่าพอดี เอานะครับสรุปเด้อนะครับ
เพิ่นมีฉายาพร้อมติ
อ๋อเพิ่นเก่งคือหยังนี่พ่อใหญ่
อืม ก็ถือว่าเป็นฝันเกี่ยวกับอุบัติเหตุเนาะพอดีรถครับ รถชนกันนะครับแล้วก็เลย ท่านเรวัตมาคุยคดีความใหม่นะครับเลยไปแก้ไขให้ ไปอัดเสียงเขาได้มากนะครับเลยได้ สู่คดีได้เนาะ แต่ว่าตัวเลขรถเดี๋ยวไปเห็นก็เลยตีว่าเป็นเกี่ยวกับเพิ่นคืออายุเจ็ดสิบปีเกิดพศสองสี่เก้าแปด ตำแหน่งที่ส้นกันคือประมาณอยู่เขตหลักสิบเก้านะครับพอลี่ว่าไปจก
สามแยกหลักสิบเก้าครับ
อืมสามแยกหลักสิบเก้าเนาะเอาก็ประมาณนี้แหละพี่น้องโชคๆกันมาเพื่อมากกว่าได้ก็ตีเอานะครับถือว่าพอลี่มาก่อนกับฟันแมนเดียวทั้งตีบ่ถึงวันนี้ก็ลองอีกเทีนึงเอานะครับลองกันนะครับ อืมเอาขอบคุณหลายๆพอลี่นะครับเดี๋ยวพอลี่กำลังเฮ็ด
ครับผม
หาหน่อยอยู่กับเห็นเล่าให้เด้อนะครับสำหรับส่วน
ค่ะ
เลขถอดรหัสนะครับเอารอจะหน่อยเด้อนะครับ
ค่ะ